ข้อ ยี่สิบเอ็ด เขาให้สมการนี้มา แล้วถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะ ก็เราจะแก้สมการนี้โดยการกำหนดให้ z เท่ากับ a บวก bi นะ ก็ถ้า z เท่ากับ a บวก bi ก็จะได้ z bar เท่ากับ a ลบ bi จะได้สมการเป็นแบบนี้นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราถอดวงเล็บตรงนี้ออกได้เลย ฝั่งขวาเนี่ยเราจะกระจาย สาม ไอ เข้าไปคูณข้างในนี้นะ เข้าไปคูณตัวแรกก็จะได้ สาม เอ ไอ เข้าไปคูณตัวที่สองก็จะเป็น สาม บี ไอ กำลังสอง i กำลังสองจะเป็นลบหนึ่งก็จะกลายเป็นลบ สาม บี นะ แล้วกระจายเข้าไปคูณตัวสุดท้ายก็จะเป็นลบ สาม ไอ กำลังสอง i กำลังสองเป็นลบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกสามแบบนี้นะ ถัดมาเราจะจับกลุ่มให้ตัวที่ไม่มี i มาอยู่ด้วยกัน เราก็เอาตัวที่มี i ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็ดึง i เป็นตัวร่วมออก ก็ทำแบบเดียวกันกับฝั่งขวา ก็จะได้แบบนี้นะ ถ้าเรามีจำนวนเชิงซ้อนสองจำนวนเท่ากัน เราจะสามารถสรุปได้ว่าส่วนจริงจะต้องเท่ากัน แล้วก็ส่วนจินตภาพจะต้องเท่ากันนะ ก็ถ้าส่วนจริงเท่ากันก็จะได้ a ลบหนึ่งเท่ากับลบ สาม b บวกสาม เป็นแบบนี้นะ ก็ย้ายลบหนึ่งไปบวกทางขวา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าเราเอาส่วนจินตภาพมาเท่ากัน ก็จะได้ลบ b ลบสี่เท่ากับ สาม เอ นะ แล้วจากสมการนี้เราจะสามารถเอาลบ สาม บี บวกสี่ ลงไปแทนเป็นค่า a ตรงนี้ได้ จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เอา สาม คูณกระจายเข้าไป จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ย้าย b ไปรวมกันทางซ้าย ย้ายตัวเลขไปรวมกันทางขวา แล้วย้าย แปด ไปหารทางขวา ก็จะได้ b เท่ากับสองนะ เอา b เท่ากับสองไปแทนตรงนี้ ลบสามคูณสองจะเป็นลบหก บวกสี่จะเป็นลบสองนะ ก็พอเราได้ a กับ b ก็จะได้ z เท่ากับ a บวก bi ก็จะได้ z เท่ากับลบสองบวก สอง ไอ นะ พอเราได้ค่า z ก็เอา z ไปแทนในตัวเลือกทั้งสี่ตัว แล้วดูว่าข้อไหนไม่ถูกต้องนะ ก็เอาค่า z ไปแทนในตัวเลือกข้อหนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะ z bar ก็เอา z มาเปลี่ยนส่วนจินตภาพเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ก็จะได้เป็นลบสองลบ สอง ไอ แบบนี้นะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยเราถอดวงเล็บออกได้เลยเป็นแบบนี้ แล้วทางฝั่งขวาเอาลบกระจายเข้าไป จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วทางซ้ายจะเห็นว่า สอง ไอ กับลบ สอง ไอ จะตัดกันได้ ที่เหลือรวมกันจะเป็นลบสี่นะ ฝั่งขวาลบสองกับสองตัดกันได้ ที่เหลือรวมกันจะเป็น สี่ ไอ แล้วเอา i กระจายเข้าไปจะเป็น สี่ ไอ กำลังสอง i กำลังสองจะเป็นลบหนึ่ง ทางฝั่งขวาก็จะเป็นลบสี่ เท่ากับฝั่งซ้ายนะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ถูกต้องนะ ถัดมาข้อ สอง แทน z ด้วยลบสองบวก สอง ไอ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วลบสองกับ สอง จะตัดกันได้ แล้วค่าสัมบูรณ์ของ สอง ไอ จะเท่ากับ สอง นะ ก็จะได้สมการเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อ สอง ก็ถูกต้องนะ ถัดมาข้อ สาม z bar ก็จะได้เท่ากับลบสองลบ สอง ไอ เอามายกกำลังสองก็ใช้สูตรหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ ก็หน้าคูณหลังเนี่ยลบคูณลบมันจะกลายเป็นบวกได้เป็นแบบนี้นะ แล้ว i กำลังสองจะเป็นลบหนึ่งตัวนี้จะเป็นลบสี่นะ แล้วก็สี่กับลบสี่จะตัดกันได้ แล้วก็ แปด ไอ กับลบ แปด ไอ ก็จะตัดกันได้ ฝั่งซ้ายก็จะตัดกันหมดเหลือศูนย์ก็จะได้สมการเป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นข้อ สาม ก็ถูกต้องนะ ถัดมาข้อ สี่ แทน z ด้วยลบสองบวก สอง ไอ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเราจะกระจายหนึ่งลบ i ทั้งหมดยกกำลังสามด้วยสูตรกำลังสามสมบูรณ์ สูตรนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ i กำลังสองเนี่ยจะได้ลบหนึ่งก็จะเป็นลบสามแล้ว i กำลังสามจะเป็นลบ i เจอกับลบข้างหน้าก็จะกลายเป็นบวก i นะ แล้วหนึ่งลบสามจะเป็นลบสองลบ สาม ไอ บวก i ก็จะเป็นลบ สอง ไอ นะ แล้ว สอง ตัวนี้คูณกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ i กำลังสองจะเป็นลบหนึ่งเจอกับลบข้างหน้าก็จะกลายเป็นบวกสี่นะ ก็จะเห็นว่า สี่ ไอ กับลบ สี่ ไอ ตัดกันได้ ที่เหลือ สี่บวกสี่จะเป็นแปดนะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มันไม่เท่ากับศูนย์นะ เพราะฉะนั้นข้อ สี่ ก็จะไม่จริงนะ ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ สี่ นั่นเอง